สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ Garden Decor นะคะ จะพามาพบกับสินค้าตัวใหม่นะคะ เรียกว่า Arbor นะคะ หรือซุ้มโค้งนั่นเองนะคะ ตัวนี้เองนะคะ วัสดุจะทำจาก UPVC นะคะ ทั้งหมดจะมีด้วยกัน สาม รุ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละรุ่นนะคะ รุ่นแรกเลย เป็นประตูโค้งนะคะ กว้างเมตรห้าสิบนะคะ เรียกว่ารุ่น Diamond นะคะอ่ารุ่นนี้ก็มีความใหญ่หนาแล้วก็แข็งแรงนะคะ ความสูงอยู่ที่ประมาณสองเมตรสิบนะคะอ่าความสูงตัวนี้นะคะ แล้วก็การติดตั้งนะคะ ง่ายนะคะ แล้วก็จะมีคู่มือสำหรับให้ลูกค้าได้ประกอบใช้งานด้วยตัวเองนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ คู่มือการประกอบอย่างละเอียดนะคะ จะมีในทุกๆกล่องที่ส่งไปให้นะคะ รายการนี้เองนะคะ เมื่อประกอบเสร็จแล้วนะคะ เวลาจะติดตั้ง ติดตั้งบนพื้นดินนะคะ ก็จะมีตัวสมอบกแบบนี้นะคะ ให้เราปักลงไปในดินนะคะ แล้วจากนั้นค่อยนำตัวประตูเนี่ยนะคะ สวมลงไปได้เลยนะคะ ส่วนลูกค้าที่จะติดตั้งที่บนพื้นนะคะ ก็สามารถเจาะช่องประตูแบบนี้นะคะ แล้วก็วางบนพื้นปูนได้นะคะ โดยไม่ต้องติดตั้งตัว สมอบกก็ได้นะคะอ่าอันนี้ก็สวยงามนะคะ จะใช้กับไม้เลื้อยเนาะ อันนี้จะเป็นไซส์ที่หนึ่งนะคะ รุ่นต่อมาค่ะ รุ่นเล็กลงมานิดนึงนะคะ รุ่นนี้เรียกว่ารุ่น Pearl นะคะ หรือว่าเป็นไข่มุกนั่นเองนะคะ ก็ขาวสวยนะคะ ก็จะมีความกว้างจากซ้ายไปขวานะคะหนึ่งเมตรนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็แผงด้านข้างก็จะ เป็นลายตารางแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีความบางกว่ารุ่น Diamond นะคะ รุ่น Diamond จะเนื้อพลาสติกนะคะ UPVC หนากว่า แล้วก็น้ำหนักเยอะกว่านะคะ ประมาณ สามสิบสี่ กิโลนะคะ ส่วนรุ่น Pearl นะคะ ก็จะอยู่ประมาณ สิบสาม กิโล ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเบาเหมาะสำหรับโค้งที่ กรอบประตูนะคะ เดี๋ยวจะมีภาพตัวอย่างให้ดูนะคะอ่าแต่ละรุ่นนะคะ รุ่น ถัดมาเลยจะเป็นรุ่นเหลี่ยมนะคะ ที่เห็นอยู่นี้รุ่น Paragon นะคะ รุ่นนี้ ก็จะมีความเป็นเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ทรงจะไม่ไม่มีส่วนโค้งนะคะ อันนี้เองจะกว้างเมตรแปดสิบสามนะคะ ตัวนี้จะกว้างที่สุดนะคะ ส่วนตัวน้ำหนักนะคะ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลนะคะ หรือ สี่สิบ สี่สิบสี่ ปอนด์ประมาณ ยี่สิบ กิโลนะคะอ่าอันนี้การประกอบการติดตั้งนะคะ ง่ายดายนะคะ สามารถส่งไปแล้วลูกค้าประกอบใช้งานได้ด้วยตัวเองนะคะ ส่วนอายุการใช้งานนะคะ ทั้ง สาม รุ่นนะคะ Maker การันตีถึง สามสิบ ปีด้วยกันนะคะ ก็ไม่มีส่วนผสมที่เป็นเหล็กเลยนะคะ เป็น UPVC ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นสนิมนะคะ ใช้งานได้ยาวนานเลย แล้วก็ติดตั้งที่บ้านที่สวนก็จะทำให้ดูสวยงามนะคะ ก็พร้อมแล้วนะคะที่จะให้บริการนะคะ ตัว Paragon พร้อมส่งนะคะ ส่วนรุ่น Pearl กับ Diamond นะคะ ก็เริ่มรับสินค้าได้เดือนหน้าเป็นต้นไปนะคะ สั่งจอง pre-order ได้เลยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ